ตื่นเช้ามาพากันมาหาหน่อไม้พี่น้องทักทายสบายดีเด้อเพื่อสุขุสุคน ลงมาแคมหวยแล้วปอนที่เคยเลี้ยงงัวป่ะนี่เขาหน้าน้องนัทชานี่ งามๆมื่อนี้มากันสามคนน้องหลีดน้องเนยนัทชาเผาน้อง เมียเผางัว งัวไหลลอยออกไปกินข้าว พอดาไปยังพยายามเบ็ด ฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ ไปดุนหาหน่อไม้นำกัน โอ้ยเห็ดไข่กับบอลที่เคยเก็บลุงเอ้ย ยังมากินละครึ่งหนึ่ง <laughs> นึงดอกจุ่มๆนี่แต่ว่างามงามเลยพี่น้องนี่ อืมปักหอยไปตักกินนี่ กินไปครึ่งหนึ่งแล้ว นี่ดอกน้อยมันเอาก่อน คนเอาบ่เอากับคนอื่นสิเอา นี่ดอกน้อยมัน ทำเป็นพอดีแกงแซ่บ สดดอกละคำละคำ ที่จะขามันโอ้ยหอยอยากกินเบิด น้องเนยก็ห้อง มาเห็นหน่อไม้สามอันว่าซั่น โดยกำลังไปกำลังไปนี่เห็ดไข่นี่ ดอกจิ้วเซียว <laughs> ได้หน่อยหนึ่ง บอนเคยเก็บมันเรื่องหน้าพอลง ดีดนี่แหละ เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ลายสามหน่อ โอ้ยสอง นี่ สองอัน นี่ตกลงมา เอ้ยเห็นสามอันปุ๊ จุ๊บจุ๊บ จับอีกเขา ทำสิฮะเออสาวบางเทิงไหนก็ได้เออ แห้งๆแล้วมั่นใจเลยจุบแล้วเออเลย ยับขึ้นมาอีกค่ะ ได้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 แล้ว เอาซับปขาดแล้วมันอยากเนี้ย แห้ง เออ ปูทางในพวกกันมีนอริ
คือว่าซาบังเอหลีนะ
อืม เดี๋ยวเบอร์สามบอกว่า ก็นายออกมา เนยกำลังเกาะออกมาให้ เอื่อยอ้าวจะได้แล้วเออ อันเด้เด้ ออกมาแล้วเออมันเกาะตาเอื่อย ตัวนั้นเด้สะเห็นไหมข้ามหลอดก็ไปเอา เอาเอาจับเอาให้
บ่สิเกาะเอานี่
มันสิหักตีเนาะ มันบ่ทันยาว
มันจะฮักไหมเดินไม่ได้ อย่าอย่าก้ออย่าก้อมันถือตา
โอ้ยเนยนะมาตุดนี่นะเมนตุดเด้
น้องบุยตุ๊ด
<laughs> หลีดปะจ๊ะ
อืม
เกลือตุดหมาบ่ อ้าว จับให้
นี่นี่คือตุ๊ดมา
มอน มาใหม่มันอยากอึดแน่ มาต้ม
แกง
ได้บ่ได้บ่ เออกาว่าเสียมาถึงฮะ ก็ต้องหมุนไปเลยก็ได้ นั่น แห้ง แห้ง เออ อีก ทำไมเขาก้อก้อเลย ซอยกันไม่
แมว
มีแต่ก้อลายๆเลยมีแต่หน่อ ลายๆว่าเขาพี่ ปะยังปุ๊
ขอเห็นไหม
น้ำหวยโม่งอันนี้ ก็ลายเติบอยู่หวยโม่ง โอเคโอเค
ไม่ใช่หน่อย
ไปยัง
สองอัน
แล้วว่าคนยังไม่ทันมาหาทางนี้
เนี่ยนะทำไม
ไป เห็นบอกก็เอา เอาดีซ้ำให้ มีความน้อยอย่างนั้นน่ะ บุตาดีเฮาคือว่า
เดือนนี้อันหนึ่ง
เฮานี่คือว่าอันนั้นดำๆซะเนาะ หากก้อนนี่นั่นเฮ็ดปวกเคยเอาเคยมาเก็บอยู่แค่นี้ อืม นี่โอ้เขาหาเอาเบิดอะไรเราอ่ะ ก็สิหาเอาเบิดเนาะ พายุลุงตามันมาทางนี้เมื่อวาน ตาไปทางอื่น มืดฝนแน่มัน อืมปลาก็ห้องไกลๆได้บ่ นายเห็นในนี่บ่ นายเห็นในนี่หรือว่าบ่อนใหม่ อีหยังว่าขาวๆทางหลังอะไรบ่แม่นเฮ็ดไข่วะเนย คือว่าสองอันได้ดิ คือว่ามึงสามารถสองอันคือให้กูอันเดียว
เด่น
เออ ปะ ไปกันต่อ
หนูเพิ่งให้ พี่น้องต้องมีหนูคน
ทางไหน
หนูกอบ
ไป หาหน่อไม้
เอาปากกาหนึ่งนะ มาอีกบ่เรียน
ข้างหลังเจ้ามันเกาะไปได้บ่เนี่ย บ่เขาหักอะไรเนาะ เอามามาเศร้าแน่มื้อนี้ก็ลุมได้เลยบ่เห็นบ่ โอ้เนยเห็นแล้วเอ้าเอ้าเนยกำลังเฮ็ด อืม ยังแล้ว <laughs> ยังบ่ทันได้ตก กำลังซับหน่อไม้ให้ อืมจั่ว เออได้เลย ยับขึ้นมาบางเครื่องอีกคำบ่ค่ะ
ว่ามันหนาว
อืมสิสู้แห้งหลีดบ่ อีกแห้ง โอ้ ทางนี้ออกมาแล้ว จักหน่อโอ้สองหน่อ เฮ้ยดิเนย
ไม่ไปเอาไมโครก็ก่อนนะเลยนะ
ขางพุ่นบ่ ไปยิงเลย ไป อ่ะ หน่อไม้ฮะ
ขาดเลยแหละก็เอา
ช่วงนี้หน่อไม้กันกันคนมาหาก็ได้อยู่ อืม
เออนะก็
ไปลงเลย เป็นหน่อไม้บ่ล่ะ อยากมืดฝนเลย ลองพึ่ม ผ้าก็ได้ ทั้งเทิงก็มีบ่ อืมทั้งเทิงก็มีทั้งลุ่มก็มีพี่น้องเอ้ยใหญ่เติบ
เนี่ย
ให้ในก็ให้บ่ ได้บ่เอามาเข้าคอเอาติ
มันมีผีก้านมาแก่กันนี่
มันสิเหี่ยวเออมัน มันเป็นอะไรนะ
แม่งบ่
เออมันเป็นผีอะ
ซับอายุลุม ในก็เลยเลย ซัดไป เขาได้บ่ อืม หาเก่งเด้อน้องเนยนี่ก็ได้
เฮ้ย
นี่ กำลังชมหาเก่งเด้อกำลังว่า ใช่เลยว่าซะ
นี่ตัวกลางก็สามบาท
อ้าวสิไปได้หน่อไม้มื้อนี้แหละ นี่ก็บ่ได้
พ่อกระตกว่ะ
ตู้กันกอเลยบ่ ยา ซับมาอยู่ลุม อืมนอนใหญ่ๆเลยไปเลย
ใช้พวกเราแล้ว แม่มาทำงานเหมือนนะ
โอ้ยเนยก็ให้มันเสียอีกเลย มีนอยอยู่บ่ อืม
ไม่ชอบมาเข้าเข้าไป
ชับตัวใด
มันจะพูด
ตัวนั้นมันน้อยว่าจังหวะนั้นเลย
นะ
หาว่าอยู่นี่นี่ก็มี ไป เบิดแล้วบ่ทางนี้
มืดเลยนะ
อืมมันมืดมันบ่อยากเห็นคัก
แม่เพื่อน
ถ้ามันแดดๆเนี่ยเขาเห็นคักด้วยนี่ นี่มันยังมืด มาเลย เจ้ากระตา หันข้าวเดียวได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ พอได้ต้ม น้องเนย น้องเนยเห็นแห้งก็ หลาย ไป
แม่ก็มี
ผลมาแล้วพี่น้อง
ป้อแมงมันนะ
ก็เอารถร้อยแนงมันก็ก็เอา
ปุ๋ยไล่ปุ๋ยมามา
เฮลีก็ สิมาลองเพลงงัดทางงัดนี่บ่
เอ๊ะงานงาน ฮันมาอีเด
อืมหาหน่อไม้ต้องคู่กับเพลงงัดทางงัดบ่
เออ
นี่เขาเห็นอะไรพี่น้องเอ้ย
ดีดี
อันหนึ่งสำแคนมาหามสองอันพุ่นเลย
ไหนหน่อย
โอ้ยสามแคนมาหาม สามแคนบ้องมาหามหน่อย นี่หนึ่งแล้วก็สอง
อันนี้ก็แม่น
เออก็เลย สองอันพอแล้ว เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ นี่หักขาจับอู้จะได้บอกมันเอาตัวมาให้นี่
นี่
ดึงออกมา
ขายัน
ดึงถอยถอดดึงลงมา ดึงลงมาได้นิดนึงนี่ซับให้นี่ ซับบ้องก่อน เอาบ้องมานำ
เอาบ่ได้
เดี๋ยวนี้
มาถึงเป็นเทพค่ะ
เอาดิเอาซอย ไป น้องดึงไม่ได้น้องหนึ่ง ดึงลงดึงลงสักกระซับวางเทิงค่ะมันยังคาอยู่ ดีได้แล้วสิสูสิสูซีมือคนได้บ่ อ้าพี่น้องเอ้ยข้าวเดียวได้นี่ เพื่อย่างเมื่อหอดตอนนั้น แต่หลายเติบอยู่ดอกเนาะเนย แม่น้ำสะพายเมื่อบ่ไหวพุ่นแหละ คิดว่านะคือว่าที่หาขึ้นไปขึ้นไปบ่มีบ่มีอ้าว เห็นกับบ้องตัว
คือบสับตายมัน
เดี๋ยวนะ เอาไหมจับบอลไหม เออ เก็บเอาแบบมัน บ่มีเว้ยเพิ่นดำคือขี่ ส่งเข้าไปมือคือ เออที่จริงมันมีนั่นน่ะใช่ไหม
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลูก
จ้า
เฮาบ่ได้สบายดีป่าลุง
อ่าเถอะใส่ไปใส่ไปหาชิเตตาเลยได้เนย ไปใส่ของเนยเห็นไป มันเขาเอาเราไปจักเลยป่านนี่
น้องน้องยังเป็นคนอยู่
เข้ามาแบบ
ใกล้ๆอีนี่
เข้ามาแบบเงียบจักแล้ว ถ้ามีนะแนงถ้ามีนะพอได้แกง
ไอ้นี่เสียงสอบปลุกกระดิกกระลุกกระแลง
ก็เห็นได้บ่บ่เนย โอ้ยทำไมมีเจ้าของบ่เขา
ชาปลายมันออกน้ำมะลิมันยาวนะ ชาปลายมันออกก่อน
นั่น พาก็ห้องพึ่มอยู่ อืม ไป แน่เนยเต็มตาแล้วไปเอาของเนยบัดนี้ ได้แล้วหน่อไม้ก็ได้ อืมมันก็ได้แต่ปลายมันแล้วค่ะนะ
เอ้า
เทียมซับให้น้องได้อยู่บ่ เนยไม่หักปุ๋ยหลุดทางกบ นี่ตกลงมาเลย เออเดี๋ยวให้เนยก็เอา บ่มีบ่ทางเนี่ย
นี่ นะ จะตายมัน
ทางไหน อืม อืมผ้าห้องไอ้เนยเอ้ย มา ใส่ตาฮะทำไมน้องเนยได้นี่ เต็มตาเลย น้องลีเทนสิหาอันเพิ่นว่า นี่ พวกอันบ่เนย
อยู่กลางกอบ่
เต็มตาเลย
อืม
บ่เรียนให้เป็นระเบียบ
จ้า งามบ่ นี่พี่น้องเฮ็ดก่อน้องลีก็เห็นอยู่พาเด้อให้ถ่ายให้พ่อลุงเบิ่งก่อน เฮ็ดก่อได้นี่พี่น้องเอ้ยมันออกเคยมาเก็บทุกๆปี แตกมันเบิดแต่ นี่เฮ็ดก่อบ่แม่นเฮ็ดหมากเด้อ นี่ถ้าวางได้นี่เฮาก็ได้แต่ว่ามันบ่งามเนาะอันนี้เฮ็ดเผิงน้องหลีด เก็บมา
อืมขดงาม
ใช่ เห็ดก็ได้สวนน้ำไม้ก็ออก อืม สองดอก โอ้ย เทวดานี่จะพาเอาห้องใกล้ๆได้ ห้องใกล้ๆแน่ ที่บ้านเฮาหาหน่อไม้มีทุกคนเก่งๆอันนี้ของเฮาเนาะ
ฉันว่าโต๊ะคุณอาจจะสวยให้เด้อ
โดย เทโทน หาพญาอ้อยละ อืม นั่นไง จบ
ง่ายมึงอย่าดิ้นไว้หน้าอยู่
โย่ทำไมดิ้นเป็นบาทนี่ <laughs> เจ้าเนยอยากขายเฮ็ดดิก็ทำไม นี่เสียไม่ค่อย ป้าพี่น้องเสียมือไว้แล้วสักนี้ก็ได้ อืม มาเด้อผู้ใดจะกินแกงหน่อไม้ เต็มปตาแล้วตอนนี้ หิวมือบ่ไหวแล้วเนยได้อีกแล้วบ่ ก็ได้เฮ็ดก็ดอกเขียวๆอุ้ย เฮ็ดไข่นี่นิด เบิ่งเรื่องของดีนะ อืมเฮ็ดไข่ นี่นะโอ้ยตุ๊กตุ๊กตุ๊กสองดอก
อืม
ให้ดูมึงดู
เฮ็ดไข่อะไร
มึงเนี่ย
เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่ นั่นนั่นดอกนึงนี่นี่นี่แม่นบ่เนี่ย
อุ้ย แม่นอะไร
ดอกจูมมัน สามดอกอืมเลยมา โอ้ยถือเฮ็ดนะ จะไม่ต้องถือ สามดอกเลยพี่น้อง อืมขามัน ตุกปุกอยู่ ออกแล้วมันนี่ออกแล้วหาอีกเลย บ่เลยบ่ พอจีตำป่นแล้วนี่ ป้าพี่น้องเอ้ย จนเต็ม
จะคอนเอาแบบนี้
ไก่หอดครึ่งทางเลย
สบายดีป่าลุง
น้องน้อยน้องหลีดพายต่อไปเลยเมื่อ
นี่หาเห็ดที่นี่แหละ หาเห็ดอยู่นี่ก็จริง
เมื่อแล้วเด้อพี่น้องกลับขึ้นเมื่อแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม
ว่าจะโอ้ก็บ่คนเนาะ